ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ หนูจะระเบิดสตูดิโอพี่ดีมภายใน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
แฟนคลับ Official
เอ้ยเสียงอะไรวะ โอ้ยวันนี้ได้มาเป็นผู้บังคับบัญชาการแต่เราก็เป็นเท่าๆกันอายุเท่าๆกันแต่เราได้ยศ เอ้ยกี่โมงแล้วเนี่ยเอ้าตื่นตื่นทุกคน ใครเนี่ยหัวหน้าตื่นตื่นไปปลุกทุกคน
โอ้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 
ไปปลุกทุกคนในนี้ไปเร็วเร็วเร็วไป
ผมซัดหน้าสะบัดเลย
ไป ไปตื่นตื่นตื่น
เออตื่นตื่น
ตื่น
โอ๊ยใคร
ตื่น
ตื่น
เอะอะอะไรเนี่ย
ตื่นตื่นตื่นมาเช็คชื่อมาเช็คชื่อเช้าแล้ว
ตื่นตื่น
โอ๊
ไม่ตื่นกันใช่ไหม
ยหัวหน้ารีบไปแล้วรีบไปแล้ว
เฮ้ยตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
ไม่ตื่นกันใช่ไหม
ตื่นแล้ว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 
รีบไปแล้ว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 ไปแล้ว
10 9 8 9แถว7 6 5 4ม็อบม็อบม็อบใครช้าม็อบ
ให้กูหมอบให้กูหมอบไงเนี่ย
เอามากันแค่นี้เหรอแล้วที่เหลือไปไหนกันหมด
กลับบ้านไปแล้วครับผมอะไรเนี่ย
นั่นสิ
เดี๋ยวเช็คชื่อก่อนนะนายบอย
ขวางกูมา ครับ
ออมสิน
เห็นมาไหมล่ะ
ออมสินไม่มา
ออมสินอยู่สีเขียวไม่ใช่เหรอ
โง่จริงๆเลยเนาะ
ลองไปปลุกออมสินไปปลุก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 
โอ้ยลำบากกูอีกเลียวฮัลโหล
ออมสิน
อยู่ไหม
ไม่อยู่
ไม่มีนะอาย
คนต่อไป เด้อ
อยู่ค่ะ
ต่อไป เก้า
เห็น
อืมไม่อยู่
ไปตามเก้าไปตามไปปลุก
โอ้ยกูตามมึงนี่กูตามใครวะเนี่ย
เดียวอีกแล้ว
โอ้
พี่บอยหนูว่าเขาแปลก
ต่อไปนัด
ไม่มา
ตาม
โอ๊ยโอ๊ยเอาอีกแล้ว
กูจะตันหน้ามึงไงเลย
แล้วคนที่เหลือไปไหนกันหมดยังมีอีกนะเนี่ยมีวินมีใครอีกเนี่ยเยอะแยะเลยไปไหนกันหมด
นี่ตายไปเถอะ
ทำไมไม่ดูแลเพื่อนกันหายไปไหนกันหมด
ก็เพื่อน
มันวิ่งกลับบ้านไปแล้ว
ใช
แล้วใคร่ให้โดด
ก็เรื่องของพวกมันดิ
แล้วที่มันเข้าค่าย
ใช่ ไม่ได้เข้า
เอาช่างมันไม่ทันแล้วตอนนี้8 โมงคือจริงๆต้องเข้าแถวเคารพธงชาติแต่นี่ไม่ทันแล้วเดี๋ยวให้กลับที่พักกันก่อนตามอัธยาศัยแล้วเดี๋ยว9 โมงครึ่งเจอกันไป
ได้เลย
โอเค โอเค
ไป
อ้าย
อย่ายิงน้องฉัน
ผู้บังคับบัญชาการโอ้ทำไมใจร้าย
ไอ้เลวหัวหน้าครับ
เฮ้ยพี่บอยพี่บอย
ครับ
ผมไม่ใช่ผมได้อาหารนะครับ
พี่บอย พี่บอย
เฮ้ยเขาห้ามฆ่าปลาในนี้มันเป็นเขตจำลองไอ้ชิบหายสถานที่จำลอง
แล้วเอาแล้วหนูไม่เกี่ยวค่ะหนูไม่เกี่ยวแล้วหนึ่ง
มันชิบหายแล้วกู เอาเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวช่างมันเข้าแถว
อ๋อ ปี๊ดปี๊ด
ได้
เข้าแถวเร็ว เอาวันนี้ถึงเวลา 9:30 นแล้วเราจะต้องเดินทางไกลกันเตรียมอุปกรณ์พร้อมยังเดินทางไกลต้องเตรียมอะไรบ้างนายบอย1ต้องเตรียมอะไร
หอกครับผมแล้วก็ชุดเกราะพร้อม
2เด้อ
เตรียมใจค่ะ
แล้วอะไรอีกเด็กหญิงเด้อเมื่อคืนเพิ่งเรียนไปเอง
เออเตรียมใจกับ เตรียม
เอาพ่อเงินหนึ่ง
เตรียม
เอาว่าช่างมันเถอะเดี๋ยววันนี้จะมีน้ำให้กินคนละแก้วอ่ะเอาไปแบ่งกันซะ
อะไรอะ อายะหยิบก่อนได้ก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวมีมัดเมโล่ด้วยไม่ใช่ไม่รู้เป็นมัดเมโล่หรือเปล่าไปเก็บมาได้
เงียบเงียบ
อ่ะเอาไปแบ่งกัน
อายะเฮ้ยทำไมกินแล้วกลายเป็นตัวตุ่มปุ้งอะไรเนี่ย
อ๋อบัวลอยครับมันคือบัวลอยครับ
<laughs> ตัวตุ่มปุ้ง
ทำไมเป็นตัวตุ่มปุ้งอ่ะ
แล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ย
หัวหน้าอะไรกินเนี่ย
เฮ้ยกินแล้ว ผู้บัญชาการครับ
มันกลายเป็นตัวตุ่มปุ้ง
ผู้บัญชาการต้อง
เฮ้ย อ่ะไปเราจะไปตุ่มปุ้งเดินทางไกลกัน ตามมาเมื่อคืนเราได้เรียนทฤษฎีกันไปแล้วเราจะเริ่มปฏิบัติกันนี่คือทางเดินทางไกลนี่คือไดโนเสาร์ที่เราจะต้องเดินในตอนเที่ยงนะเด็กๆน้องๆหนูๆทุกคน
เฮ้ย
นี่ก็จะเป็นสวนปลาที่สามารถเราจะฆ่าปลาตรงนี้ได้ที่ไม่ใช่ตรงนู้นเข้าใจไหม
ก่อน
ได้ครับผม
เฮ้ย
ตรงนั้นก็ปลาเหมือนกันอ่ะ
อย่าชนกันสิและตรงนี้ก็คือสวนที่เราจะต้องมาปลูกกันในวันพรุ่งนี้เราจะต้องทำอาหารกันตรงนี้ด้วยและปลาตรงนี้เราสามารถย่างมันได้เลย
แล้วปลาที่
ตรงนั้นไม่ได้ตรงนั้นมันเป็นเหตุจำลอง อันนั้นเขาเอาปลาไปเลี้ยงไอเนี่ยปลากิน
อ๋อ แล้วปลาอายุ
ไม่เกี่ยวดีกว่าเดี๋ยวช่องกูบินเพื่อน <laughs> เอาล่ะโอเค เราได้เวลาปล่อยปุ่งปุ้งลงแล้ว อ่ะ
ปุ้งปุ้ง
เอาผม
ตรงนี้คือเราเดินทางไกลเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เขาเขียนว่าอะไรเอ่ยจะบังอะไรล่ะ เดินทางไอ เดินทาง เอาไง
ก็มาดิคะมีหอกนะ
มีปืนนะเอาสิ
มีหอกนะ
ผู้บัญชาความชาครับรู้สึกว่าคุณจะหิวนะกินสักหน่อยเดี๋ยวฮะ
ครับ อ่ะยังไม่ต้องตอนนี้ก็ได้ครับ
กินตอนนี้เดี๋ยวนี้
อ่ะครับกินกูเป็นผู้บังคับบัญชาจริงป่ะเนี่ยแล้วกูเป็นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมหนูมา <chuckles>
เดี๋ยว กูขออ่านก่อน เดินทางไกลเนี่ยถ้าเห็นคำอะไรให้ไปบอกผู้บังคับบัญชา เอา
เชียวชา
เด็กๆไปสำรวจเห็นคำอะไรรีบมาบอก
ได้เลยเนี่ย
ข้า ไม่ใช่ตรงนั้นตรงนู้นทางกลับไปขับปุงปุ้งกลับไปก่อน
เห็นคำอะไร ปุ้งปุ้
เห็นคำอะไรรีบบอกผมเร็วให้เร็วที่สุด
ง
แล้วผมขี่ปุงปุ้งไม่ได้แล้วเนี่ย
มีคำอะไร มีคำอะไรเจ
โอเคผม
ไม่เห็นจะมีแต่ต้นไม้เฮ้ยเจอแล้ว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 
เจออะไรเจออะไรไหนบอก
คำโค
คอ
โค
โค ไปหากันต่อไปเร็ว
โค โร ปุ้งปุ้งจะมืดแล้วอ่ะหัวหน้า
ก็มันเลยเวลามันมากแล้วเดี๋ยว
เราเบื่อสิ
แต่มันยังไม่ถึงเวลานอนของเราหรอกเอาจริงๆเพราะว่า
เฮ้ยหัวหน้ากลาง
ครับผมอยาก
พวกเองตื่นสายกัน
คืนยุงกัดเนี่ย
ช่วยกันไม่ได้ก็ต้องเลื่อนเวลากันเอา
มันกัด
ยุงไม่กัดแน่นอนเพราะว่าเตรียมยากันยุงไว้ให้แล้ว
อุ้ยมันจะมี ปุ้งปุ้งไม่เห็นมีป้ายเลย
หาให้เจอ
ป้ายแค่นี้
มีคำว่าโคแล้วมีว่าอะไรอีก
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ก็เห็นแค่คำว่าโค
โค
โคกระบือ
โคกับอ้อ
เอาล่ะถ้าเห็นแค่โคก็กลับก็ได้แล้ว
โคกัน
เดี๋ยวเราจะพาไปเล่นสไลเดอร์กันต่อ มีใครอยากเล่นไหม
เราจะข้ามตรงนี้ไปได้ไหม อุ๊ยได้ด้วย
นี่ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลุยฐานกันภาคค่ำเลยดีกว่ามาหรือว่า
อะ
อ่ะเอางี้เด็กๆมานี่อยู่ไหนกันทุกคน
เดี๋ยว กำลังข้ามป่าค่ะ
กำลัง กำลัง
กลับมาที่เดิมเตรียมเวลากินข้าวเย็นกลับมา
กำลัง
ที่เดิมที่ไหน
เราจะกินข้าวเย็นกันก่อนมา
ที่เก่า
ที่เข้าแถวอ่ะกลับมา นั่นแหละ
มาแล้ว
อ้าวเดี๋ยว จะกินข้าวเย็นกันโดยที่จะกินไอ้นี่นี่แหละ นะเพราะว่า
ที่แหละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้กินของอร่อยๆกันแล้วเพราะฉะนั้น
ว่ากูอิ่มแล้วอ่ะกูเห็นเฮียนี่กูอิ่มเลย
นี่เดี๋ยวลองไปดูอ่ะโอเคเดี๋ยว พักตามอัธยาศัยเดี๋ยวจะเรียกอีกทีหนึ่งไปแยกย้าย ไป
เฮ้ยไก่
โอเค
มีอะไรให้กินบ้างนะ
ติ๊ดติ๊ด
มีนี่ด้วยแฮะ เอาล่ะเด็กๆ มึงเป็นใคร
<chuckles> หัวหน้า หัวหน้าจำไม่ได้เหรอ
เอาเจี๊ยบมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยไปกลับบ้าน
โอ้โห เมินเฉยเศร้า
ไม่เหมือนอ่ะโอเค อันนี้มีขนมให้กินมา
มากินนม
กินแล้วกูมีชีวิตอยู่วะเนี่ย
ไหนมันเป็นขนมจริงๆไปแบ่งกันไปแบ่งกันอร่อยมากอร่อยมากอันนี้
เดี๋ยว
ให้บ้องผมเหรอ
เอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แล้วกูเป็นอะไรเนี่ย
<laughs> หัวหน้าเป็นตุ่มโป๊ง
ตุ่มปุ้งขี่ตุ่มปุ้ง
<laughs>
เดี๋ยว
หนูเป็นตุ่มโป๊ง
นี่มันค่ายอะไรวะเนี่ย
หนูขี่ตุ่มโป๊งไม่ได้อ่ะ
ได้สิทำไมจะไม่ได้
ก็ขี่ไม่ได้อ่ะ
ได้ทำไมจะไม่ได้
ก็หนูขี่ไม่ได้
โอเคหมดเวลาสนุกกันแล้ว มาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันต่อ เราจะไปฐานกันเราจะไปลุยฐานกันวันนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้กลับบ้านกันแล้วแต่ก่อนที่จะกลับบ้านเราต้องไปลุยป่าทำอาหารกินกันก่อนนะครับทุกคน
ได้
อ่ะ
ได้เลย
เลย
ฐานแรกหรือจะนอนกันก่อนให้เลือก
เรา
โอ้เอาให้สุดๆไปเลย
เราทำตอนกลางคืนนะ
เออ
กลางคืนเลยใช่ไหม
เราจะได้ตื่นเต้นเออใช่ใช่ใช่ไม่เป็นไรเราไปละ
แต่มันมืดมากเลยนะ ผมว่านอนก่อนดีกว่าไปนอนเร็วๆทุกคนหมดเวลาแล้วไป
ไป
เร็ว
ไม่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 
เดี๋ยวครูใหญ่ด่า10
ไม่มึงไม่ใช่พ่อกู
9 8กลับมา7 6 5กลับมาให้หมดกลับมา
ลุ่ม
ลืมไปทางอาจารย์เขาเพิ่งโทรมาบอกเฮ้ยห้ามเล่นกันตอนคืนกลับไปนอน
ลุ่ม จู โอ้
เร็วๆกลับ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 
แป๊บนึง
ไปนอน อย่าให้ฉันต้องโมโหนอน
ไปนอน เข้าประตู
เอาล่ะ
ประตู
ผู้โหก็
เจอกัน
เรื่องของ
ปิดประตูนอนปิดประตูกลายเป็นตุ่มปุ้งนอนไม่ได้อะ
ตู้
นอน
กลายเป็นตุ่มปุ้งนอนไม่ได้
<laughs>
เปิดประตู
อะไรกัน มันถึงเวลานอนแล้ว เด็กหญิงเด้อ
มันก็บอกว่า กลายเป็นตุ่มปุ้งนอนไม่ได้
แล้วใครให้กินไอ้นั้นไปล่ะ
มัน
เออไปแยกย้ายกันนอนไปนอนไปนอน
นอนนอนนอน ติงติงติง
มึงยังไม่ไปนอนอีกเหรอ
<laughs>
กูหาวแล้วเนี่ย
ขอกฟี่ขอกฟี่ปุ๊กกุ้ง
เอาเตือน
อายอะ
ไปวันนี้เราจะไปลุยฐานกันเอามาเช็คไปเช็คชื่อก่อนเร็วเร็วเร็ว10 9 8อัพ
โอ้
7 6 5 4 3 2 1เช็คชื่อก่อนมาเช็คชื่อโอเคนายบอย
ย
ไปชื่อ
จือ
ยัง
ไปชื่อ
จือ
เข้าแถว
จือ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 
ไอ้ดิมมาไหมไอ้ดิม
เข้าแถวไปเข้าแถว
จือ โอ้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 ผู้บังคับบัญชาการค่ะ
เข้าแถวเร็ว
โอ้ยพี่บอยหนูไม่มีตุ่มปุ้งแล้วอ่ะ
มา
คุณยิงผมใกล้ตายแล้วเนี่ยตอนนี้
10 9 8มาโอเค
ใช่เลือดเหลืออยู่25
เด็กชายบอย
มาครับ
กูจะตายแล้วไอเวนเด็กชายนัด
ไม่มาเหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมโอเคงั้นเราไปลุยกันต่อกูรู้แล้วใครมาไม่มาบ้างโอเคมาเราไปลุยฐานกันเช้านี้ มา
โอเค
ตามที่ พวกเองอยากได้กันมาฐานแรกคือฐานน้ำนะครับทุกคนก็
ไปเล
เราจะเป็นผาน้ำนะครับก็ระวังตัวกันด้วยเอ้ามันขึ้นไปแล้วเหรอ
ย ดูดู สบายมากแบบนี้โอ้โห
ไปแล้วโว้ย
ระวังกันด้วยนะ
โคตรสบาย
ตามสบายได้เลยฐานที่สองคือกระโดดท่อนไม้ใครเนี่ยถนัดปลากลัวกระโดดได้เลยนะ
โอ้
แต่ไม่ใช่อาจารย์แล้วแหละแต่ไม่ใช่ผมแล้วแหละเอาฝนตกอีก
อุ้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ไปไอ้เจ็บ
กินอ้าวทำไมอ่ะทำไมหนูเป็นอย่างนี้
ว้าว
พี่ดีเป็นตุปุง
ว้าว ตรงปุ้งก็มีหัวใจนะ
โอ้ย
เอานักเรียนเราสามารถลุยฝนกันได้เลยตามสบาย
เราลุยฝน
เพราะครูไม่ได้สั่งแต่ทำไมกูกระโดดไม่ได้สักทีเนี่ย
เพราะว่าพี่กระโดดไม่ถึง
เอ้ยบุลลี่เหรอ
โอ้ ดูคนโหดดูคนโหดดูคนโหด
ผมโดดถึงนี่แล้ว
เอ้ย
เวลาล่าปลาแล้ว
นายบอยอย่าเพิ่งโกง
มันต้องโดดครั้งเดียวเลยอ่ะ ถ้ามันหยุดแล้วปุ๊บมันก็จะ
เฮ้ย
มันหยุดแล้วปุ๊บ
เฮ้ย นายเด๋อเอ้ยเด็กหญิงเด๋ออย่าชน
ไอ้
ฮึบฮึบไอ้
ช้า
กูถึงอยู่แล้วเมื่อกี้
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
เอาล่ะ ตอนนี้ฝนมันตกโอเคฐานนี้มันจะคงไม่ถนัดกับเราเท่าไหร่
มันดูยากมากๆเลย
นะ เรามาดูฐานที่สองเอ้ยฐานที่สองไปแล้วอันนี้คืออะไรเอ่ย
หมายบอก
มันคือหมูหมูหรือเปล่า เป็นหมูไหมเป็นหมูหรือเปล่า
มันเปิดไฟเล่น เฮ้ยอย่าไปฆ่าบอกอยู่มันเป็นสถานที่จำลอง
แทบแถแวบแถแวบแถแวบ
อันนี้มันให้ล่าปลาอันนี้มันให้ล่าปลา
แถแวบ
ล่าปลาเนี่ยฐานที่หกเนี่ย
เอานักเรียน
จริงเหรอ
ฐานที่หกเนี่ย
มันมีให้เราจับปลาจับแกะ
ที่หกล่าป่านี่ไงฝันมันฝันมันฝันมันฝัน
เฮ้ยปลาตัวเริ่มเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลา
ปลาตัวเริ่มเลย
เฮ้ยไม่ใช่ปลาโซนนี้ไอเวนไปโซนนู้น
ตัวใหญ่จัง
เด๋ยวกูชิบหายเอา
โซนไหี น
ไปเร็วโซนนี้เนี่ย
โซนไหนน่ะ
นี่ ตามสบายเลยเนี่ย
อุ้ยเจอกับปุ้งแล้ว
ได้ตามสบาย ไป
นี่หนูบอกเลยว่า
เฮ้ยตัวเริ่มเลยตัว
โอ้ย
มาก
เริ่มเลย
บอกเลยว่าเซียนมากบอกเลยว่าเซียน
เอ้ย
เริ่มเลย
วันนี้เราจะย่างปลากินกันก
อุ้ยมันปลา ตัวใหญ่
ู
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวเริ่มเลยตัวเริ่มเลย
อุ้ยตัวใหญ่จังตัวใหญ่จัง
บ้าม
ตัวอยู่
ไหนไหนไหน ปุ้งปุ้ง
เฮ้ยเอ้ยปุ้งปุ้งอย่าทำปุ้งปุ้ง
ไปไหน ปลาน้อยนี่แน่
เก็บได้ตั้ง5ตัวแล้วอ่ะ
ใครสั่งสอนให้มึงเอาปืนยิงปลาวะเนี่ย
<laughs> เฮ้ย
เหรอ
นี่เป็นผู้บังคับบัญชาเลยนะเว้ย
ไม่ใช่พ่อมึง
เข้าไป คุยกับไดโนเสาร์ได้ไหม
เอาล่ะพอ
ขอคุยกับไดโนเสาร์
เราจะไปขี่ไดโนเสาร์กันต่อมาทุกคนตามผมมา
ขอคุยกับ ป
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ู
และนี่ก็คือไดโนเสาร์ที่เราต้องขี่
ตะดือตะดือตืดตืดตืด
นะ อ้าวแล้วกูจะขี่ยังไงเนี่ยกูเป็นปุ่มปุ้งเนี่ย อ้าวเอาไปว่าตามสบายเลยอยากขี่ไปไหนก็ขี่เลย ไป
โอเคขี่กลับบ้านแล้วกัน
ไปกันเลย
เฮ้ย
แว
ไม่ได้
วไปเลยพี่บอยเราหนีกลับบ้านกันโอ้โหใจมาดีใจมาดี
ไม่ได้ ใครกลับบ้านไม่แต่คนเดียวนะจะยิงให้หมดเลย
นี่แงนแงนไปโอ้โหฝนตกได้เวลามากเลยเนี่ย
เฮ้ยแล้วกลัว เฮ้ย
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์วิ่งช้าจัง
เฮ้ยแล้วกลัว
ไดโนเสาร์วิ่งช้ามากเลย
ไอ้มานี่ไอ้
ไหนพี่บอยพี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังตัวเหี้ยตามหลังมันนะ
ไม่มี
หนูอยู่ หนูอยู่นะอยู่นี่อยู่นี่
มานี่มันตามมาตามมาตามมา
ไปบอยไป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 
ไปไหนกันฮะ
ไหนเปล่าไม่ได้ไปไหนค่ะหนูมาชมนกชมแกะ
ได้อะ
โอ้ย
มาชมนก
ทำไมตัวนี้มันรู้สึกขี้เกียจจังมึงอย่าขี้เกียจสิมึงเดินไป
<giggles>
เอาล่ะ
บอย ทางมันไกลเหมือนกันนะเนี่ย
นักเรียน นักเรียน กลับมา ไปไหนกัน
<giggles> หนูมาชมนกชมแกะค่ะ
อยู่ไหนกันวะ
มาชมนกชมแกะ
ฝนตกกลับมานอนได้แล้วถึงเวลานอนแล้ว
อีกแล้ว ก็จะไม่สบาย
อยู่ในการ
อยู่ในใจครับ
อยู่ในใจครับ
รีบกลับมาเลย
เดี๋ยวจะเป็นตุ่มปุ้งแล้วกลับไปพี่บอย
กลับ
พี่บอยดูหนูใช้ตุ่มปุ้งขี่ไดโนเสาร์
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกินข้าวกันที่ป่านะทุกคน
มา
พวกมึงไปไหนกันเนี่ยกูตามหาจนกูเหนื่อยแล้วกูท้อแล้วนะ
ทำไมต้องกินข้าวที่ป่า
มันเป็นกิจกรรมของกิจกรรมลูกเสือ เอาละ
แล้วทำไมไม่กินในแคมป์
เอาปุ้งปุ้ง
อริยา
ไปโอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้เราแยกย้ายกันเพียงเท่านี้เชิญทำตามอัธยาศัยเล่นโทรศัพท์ได้อะไรได้ปกติลง story IG ได้ตามปกติเล่นโทรศัพท์ได้แต่ถึงตอนเช้าแล้วต้องกลับมา
ยายา ยา ยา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 
ใครจะไปข้างนอกไปได้เชิญตามสบาย
ยา
โอเคกูกลับบ้าน
ไม่ได้กลับบ้านไม่ได้
กุ้งกุ้ง
โอเคสำหรับวันนี้เจอกันทุกคนขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะ โชคดี